จันทร์แต่ตอนนี้นะมีพี่แชมป์นะคะที่เป็นคอลัมนิสต์จากนิตยสาร GQ และ Vogue Thailand นะคะมาพูดถึงเรื่องออสการ์ที่จะเกิดขึ้นในวันจันทร์นี้ค่ะ สวัสดีค่ะพี่แชมป์
สวัสดีครับคุณลูกน้ำ
ค่ะ พี่แชมป์เป็นไงคะสำหรับออสการ์น้ำเห็นพี่แชมป์เนี่ยแบบว่าโอ้โหเก่งแบบว่ามาตลอดดูเดือดมากเลยใช่ไหมคะปีนี้
ปีนี้ดูเดือดเดี๋ยวก่อน ก่อนแรกอย่างแรกคือ Happy Birthday Smooth วันนี้ด้วยนะ
ขอบคุณมากค่ะ <laughs> 1 ปีพอดีเป๊ะเลยนะคะ
ไปเลยไปเลย
ไม่ได้ค่ะ
มาที่ออสการ์กันก็ปีนี้ก็รู้สึกว่ามีทั้ง เซอร์ไพรส์มีทั้งข่าวอื้อฉาว อะไรอย่างเงี้ยเนาะมากมายแล้วก็
ใช่
คนไทยคนจริงปีนี้คนไทยอ่ะน่าจะแบบมา สนใจออสการ์กันตั้งแต่ตอนที่หลานม่าได้ติด shortlist แล้ว
ใช่เพราะว่าเราก็ลุ้นกันเนาะ
แต่ว่าถึง ไม่ได้เป็น5เรื่องแต่ว่าก็ถือว่าเป็นอีกก้าวหนึ่งของวงการหนังไทยเนาะ
ค่ะ ดีนะก็แบบดีใจ
ตอนนี้ก็เดี๋ยวจะมี ลิซ่าได้น้องลิซ่าได้ขึ้นโชว์อีกก็แบบน่าจะแบบ เรตติ้งน่าจะกระฉูดอะปีนี้
คือจริงๆคือเขาบอกว่าเรตติ้งวันนั้นก่อนน้องคุยกับพี่เกียงนันทขว้างเขาบอกว่าเนี่ยพวกเรตติ้งพวกการประกาศรางวัลต่างๆเนี่ยเรตติ้งน้อยมาก ก็เลยพยายามเขาต้องพยายามหาวิธีที่จะทำให้คนมาดูเยอะขึ้น
มันน้อยลง ใช่มันน้อยลงอยู่แล้วมันก็เป็นแบบ เดี๋ยวนี้คนก็เหมือนแต่ก่อนเนี่ยคนต้องดูเพราะว่าต้องดูสดใช่ไหมเดี๋ยวนี้คน่
ใช
แบบไม่ได้ดูเดี๋ยวแบบมาดูตอนเย็นก็ได้เดี๋ยวดูเป็นดูในคลิปดูใน YouTube เอาแบบไอ้ delay นิดนึงก็ได้อะไรเงี้ยแต่ว่าแต่ก่อนคือแบบไม่ได้ไงต้องดูสด
มันไม่มีไงหาไม่ได้อะนะพี่เนาะใช่ไหม
นี่เขาก็เลยต้องแบบหา ยังไงก็ได้ทำให้เรตติ้งอ่ะแบบพุ่งขึ้นมาก็เขาก็ มันเป็นวิธีที่น่าสนใจเนาะเอา pop singer ที่แบบดังๆเนี่ยเข้ามาโชว์อะไรเงี้ยก็ถือว่าเป็นแบบแปลกใหม่ดี
ใช่ค่ะค่ะเดี๋ยวเราก่อนที่เราจะไปพูดถึงโชว์เราพูดถึงเรื่องของ การกะเก่งที่พี่แชมป์ต้องการอยากจะเก่งก่อนพี่แชมป์บอกว่าเดี๋ยววันนี้จะมาเก่งสัก6รางวัลใหญ่นะคะ
เราเก่งเก่งเก่งหมดได้เดี๋ยวยาวยาวยาวไปถึงวันจันทร์
เก่งสัก เก่งหมดเลยไหมคะ เดี๋ยวยาว เดี๋ยวเล่ากันจนถึงเดี๋ยวเราคุยกันยาวเลยนะคะขอแบบไม่6 ชั่วโมง <laughs> ไม่ใช่
ใช่เอาแค่หกสาขาสำคัญพอก็คือแบบสาขาเอาที่สาขานักแสดงก่อนละกัน
ไม่ได้ไม่ได้ ใช่ค่ะ ค่ะ
เรามาเริ่มกันที่สมทบหญิงก่อนดีไหม
ได้ค่ะ and the Oscar goes to ยัง
ก็สมทบหญิงเนี่ย
สมทบหญิง
ก็เข้าชิงเนี่ยมีโมนิก้าบาบาโรเนาะทอมโฟนเนาะมีอารีนาแกรนดี้
ค่ะ
Wicked เฟลิซิตี้โจนส์ The Brutalist มีอิซาเบลลารอสเซลินี Conclave แล้วก็โซอี้ซาดันยาเอมิเลียเปเรส
ค่ะ
ก็ ถ้าเอาแบบไม่ต้องคิดอะไรแบบคิดเบาดู แนวทาง ก็ 100%เนาะเป็นโซอี้ซาดันยา
100%เลยใช่ไหมคะโซอี้ซาวดันยาอะไรเงี้ย
ได้แน่นอนเพราะว่าเขา
นอนมานี่อันนี้ไม่ได้แน่นอนอย่างเดียวนอนมาด้วย
กวาดทุกเวทีแต่ว่า ก็แบบแอบเผื่อใจไว้นิดนึงว่าออสการ์ก็คือออสการ์เนาะ
อื
แบบ อย่างบางทีเราก็เคยเห็นว่าอะไรที่แบบแน่นอนแน่นอนแล้วก็มาพลิกล็อกที่ออสการ์มันก็มีมาหลายครั้งถูกไหม
ม ใช่ค่ะตอนนี้ถ้าเกิดอย่างนี้ถ้าเกิดไม่ใช่โซอี้อะค่ะพี่แชมป์คิดว่าน่าจะออสการ์เขาคิดว่าเขาจะแบบเขาจะหักปากกาเซียนให้ใครคะ
ใช่ไหมที่แบบ พี่ว่า ไม่ อาริอานาแกรนเดนะใน Wicked ก็เป็นอิซาเบลลารอสเซลินี
อ่าคิดเหมือนน้ำเลยเพราะว่า Conclave นี่มาแรง
คือ อาริอานาแกรนเดเนี่ยคือแบบเราดูแล้วเนี่ยแบบเฮ้ยเล่นดีจริงๆแล้วก็เขาก็ เรียกว่าถ้าได้เขาได้รางวัลเนี่ยโอ้โหก็ข่าวมันต้องแบบสุดๆเลยเนาะ แบบข่าวมันจะไปทุกวงการเลยแบบไปทั้งวงการเพลงวงการหนังแบบว่าเป็นแบบอะไรได้เยอะมากเลยอ่ะทีนี้
ใช่
มันติดอยู่แค่ว่าคือ Wicked เนี่ยเดี๋ยวก็จะมี part 2อ่ะบางคนก็อาจจะแบบว่าเดี๋ยวรอ
รอตอนนั้นก็ได้จะทำเพลงใหม่ด้วย
อะไรเงี้ย
ใช่ไหมพี่
ส่วนอิซาเบลลารอสเซลินีเนี่ยคือถ้าคนที่ดูหนังมาอยู่ในวงการบันเทิงมาเนี่ยเนาะก็จะรู้ว่าเป็นอิซาเบลลารอสเซลินีเป็นทายาทของ อินกริดเบิร์กแมนซึ่งได้3รางวัลออสการ์ มาแล้ว
ค่ะ
แล้ว ก็คุณพ่อก็เป็นผู้กำกับ หนังชื่อดังในอดีตเนาะแล้วก็ตัวอิซาเบลลารอสเซลินีเองเนี่ยก็คือแบบเหมือนเป็น แบบคนสำคัญที่แบบว่านักดูหนังยุค 80 90 ต้องรู้จักอ่ะคือ คิดว่าคนในวงการบางส่วนอาจจะแอบแบบ อยากให้อิซาเบลลารอสเซลินีได้ก็เป็นไปได้
ใช่แต่นั้นก็
มันก็
เราก็
น้อยมากก็ถามว่าพลิกไหมก็มีอ่ะแต่
ก็มี
ยังยืนยันว่าก็คงน่าจะเป็นโซอี้ซานันยาแหละ
ค่ะโซอีซาลันยานะคะอารีนาแกรนดี้ก็เดี๋ยวรอ Wicked Part 2แล้วกัน
อ๋อรอใช่
อะไรนะกรานเดก็ได้ใช่ไหมคะพี่แชมป์จริงๆคือชื่อจริงที่เราคุยกันเพราะว่าเราก็เห็นสัมภาษณ์ที่ตัวอารีนาเขาก็บอกว่า
อันเดียวก็ได้ ได้นะ ใช่เขา
ถ้า
บอกว่าจริงๆอ่านแกรนดีแต่ว่าใครจะเรียกแกรนเดเขาก็ไม่ว่าอะไรอืม
ใช่เพราะว่าคุณตามันเป็นชื่อของทางคุณต้องคุณปู่สิเนาะพี่ grandpa grandpa
ใช่ ใช่ใช่
ค่ะเขานามสกุลเขานะแล้วก็อ่านมาแกรนดี้แต่ว่าพอคนมาอ่านเป็นกรานเดแล้วก็อ่ะกรานเดก็กรานเดก็แก้วกลางกันไป
อ่ะ เออแบบใช่จริงๆจริงๆแบบอย่างแบบ
<laughs>
นักแสดงต่างประเทศบางคนเขาก็ไม่ค่อยถือเท่าไหร่เวลาใครอ่าน
อ่า
กันไปนิดเดียวเนาะต้องมันต้องเพี้ยนนิดเดียวนะถ้าเกิดเพี้ยนแบบไอ้นี่เลยเขาก็จะแก้เหมือนกันแหละ
อ่า เหมือนโซอี้ซาวดานยาอย่างเงี้ยค่ะคือเขาบอกว่าอ่านในภาษาอังกฤษในทางอเมริกันน่ะเขาอ่านเป็นซาดาน่าเขาก็ได้นะคะเพราะว่าตัวเขาเองเขาก็พูดเหมือนกันโซอี้ซาวดาน่าก็ได้
ก็ได้ก็ได้แต่ว่า
แต่ว่าจริงๆมันจะมีตัวที่แบบเป็นยึกยึกอยู่ข้างบนที่เป็นภาษาทางสเปนต้องอ่านเป็นซาวดานยาอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยถ้าจะอ่านให้ถูกต้องเหมือนอย่างเอมิเรียเพเรสเนี่ยก็นะประมาณนั้น
ก็ได้แต่ว่า ใช่ใช่ใช่ ใช่ ถูกถูก
นะคะเผื่อคุณผู้ฟังจะได้แบบเข้าใจว่าเอ๊ะทำไมบางทีหนูก็อ่านแกรนดี้หรือว่าแกรนเดอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าจริงๆแล้วคือเขาก็ได้หมดแต่จริงๆถ้าเกิดชื่อดั้งเดิมจริงมันต้องแกรนดี้
หรือว่าจะ เรียก เป็นชื่อเล่นเป็นชื่อไทยว่าอารีนาแก้วกลางก็ได้
<laughs> ก็ดีเหมือนกันนะคะเป็นเก๋ไปอีกแบบหนึ่งคราวนี้มา สมทบชายบ้าง
สมทบชายก็มี ยูราบอริซอฟเนาะจาก Anora มีเคียรันคาลกิน
ค่ะ
A Real Pain มีเอ็ดเวิร์ดนอร์ตัน A Complete Unknown มีกายเพียร์ส The Brutalist มีเจอร์มี่สตรอง The Apprentice นะ
โอ้โหแต่ละคน
ก็ ไม่ใช่คืออันเนี้ยอันนี้ที่เอาเฉพาะที่ ที่แชมป์ดูแล้วเนี่ยเนาะคือจริงๆเนี่ยชอบ ทั้งสามคนที่ดูแล้วเลยคือยูราบอริซอฟเนี่ย Anora เนี่ยคือแบบว่าโอ้แบบคนนี้คือแบบเล่นเล่นดีอะเล่นดีแล้วก็แบบได้ใจคนดูไปเลย ส่วนกายเพียสใน The Brutalist เนี่ยก็คือแบบบ
<laughs> บทส่งมากใช่ไหมคะ
ทเขาคือ บทเขาเป็นตัวสำคัญของเรื่องแบบในส่วนสมทบอะนะแบบพอดูพอเขาโผล่มาพอทันทีที่เขาโผล่มาหนังมันคือแบบขึ้นมาอีกแบบ layer หนึ่งเลยอะ
ค่ะ
แล้วก็เจอร์มี่สตรองที่ใน The Apprentice เนี่ยก็คือ เล่นเป็นคนที่แบบว่าเหมือนกับเป็นคนที่แบบปั้นโดนัลด์ทรัมป์ขึ้นมาเนาะ
อยู่เคียงข้างตลอด
ชื่อ
ใช่ไหม
คือเป็นคนที่แบบว่าเป็นคนปั้นโดนัลด์ทรัมป์เลยอะแล้วก็แบบโหเขาเล่นเล่นดีมาก
ค่ะ
เล่นดีมากแต่ว่าบังเอิญก็คือ มีเคียรันคาลกินเนี่ยที่ใน A Real Pain เนี่ยเนาะซึ่ง พี่ไม่ได้ดูนะแต่ว่า แต่ว่าเท่าที่ดูแบบดูในคลิปดูมีเสียงของคนที่ไปดูแล้วบอกเนี่ยก็คือแบบเขาก็เล่นได้ดีแบบสมกับบทบาทแล้วก็ ความที่เคียรันคาลกินเนี่ยก็คือแบบเป็นดาราเด็กเนาะเป็นน้องชายของแมคคอลลีคาลกินโฮมอโลนเนาะ
ใช่บางคนยังไม่คิดเลยว่าเป็นน้องชายไมเคิลคอลกินว่าอันนี้คีแรนกินแต่เขาก็เล่นมาตั้งแต่เด็กแล้วนะพี่
แล้วก็ ใช่เขามาตั้งแต่เด็กแล้วก็เขาก็มา ได้บทบาทสำคัญในซีรีส์เรื่องSuccession นะเนาะก็เล่นดีมาก
ค่ะ
ก็ได้รางวัลเคยได้รางวัลอะไรไปแล้วก็ซึ่งเขาก็เล่นกับเจอร์มี่สตรองที่ได้เข้าชิงกันเนี่ยเนาะแบบอยู่ในซีรีส์เรื่องเดียวกันก็ คือเขาก็มีคะแนนที่แบบว่าคนเขาก็พิสูจน์ตัวเองแล้วว่าเขาคือแบบไม่ใช่เป็นแค่แบบดาราเด็กเนาะไม่ได้เป็นแค่น้องของแมคคอลลี่นี่คือแบบเขาแบบเล่นเล่นหนังเล่นซีรีส์ดีจริงๆพอใน A Real Pain เนี่ยก็คงจะน่าจะเล่นดีมากแล้วบทส่งมากแหละก็ แล้วก็กวาดรางวัลมาแทบจะทุกสถาบันน่ะพี่ว่าก็
นะว่าเนี่ยคือตัวเต็งเลยแหละเห็นกวาดมาล่าสุดด้วย
อันนี้คิดว่าไม่น่าพลิก
อืม
สาขานี้นะพี่คิดว่าไม่น่าพลิกน่าจะเป็นเคียว
เคเลนคาลกิน
ที่หลัก
เอ็ดเวิร์ดนอร์ตันโถก็วางไว้ก่อนนะเคยแบบ
คิดว่ายังไม่ใช่
ยัง ในเรื่องนี้ยังแต่ว่าคือเขาก็เคยแบบเล่นที่พี่ได้บทที่มันแบบโหไม่ให้ไม่ได้แล้วอะไรเงี้ยเป็นอารมณ์นั้น ใช่ไหมมาแล้วอะไรเงี้ย
ก็เป็นนักแสดงอีกคนหนึ่งที่คิดว่าในชีวิตนี้ก็คงน่าจะได้ออสการ์สักครั้งหนึ่งอะเนาะ <laughs> ว่าอย่างนี้ไม่น่าจะใช่ปีนี้
ใช่ค่ะ มันก็ นะ ก็พอดีแบบว่ามันคือแต่ละสาขาบางทีหนังแต่ละเรื่องมันบทมันส่งไม่เท่ากัน
ใช่ใช่
ก็แต่ว่าก็ต้องรอบางคนเนี่ยบทเหมือนจะนำเลยแต่ไปชิงสมทบอย่างเงี้ยก็มี
ถู
<laughs> ก็
กมันอยู่
ใช่
ที่กลยุทธ์ในการแบบ
ใช่เพราะว่าเพื่อจะให้ได้รางวัล
ใช่ใช่ครับ
มันอันนี้มันมีความหมายแฝงอยู่บางคนยังงงเลยว่าเอ้ยทำไมไม่ชิงอะไรเงี้ยทำไมอันนี้เขาเล่นดูเด่นมากเลยไปชิงสมทบอะไรเงี้ยแบบมันก็งงเหมือนกัน คนเล่นไม่กี่วิอะไรเงี้ยได้ไปชิงอะไรเงี้ยสมทบก็มีนะแปลกดี
ใช่
ทีนี้เราก็มาที่นำมั่งค่ะพี่ นักแสดงน
มาที่ นำหญิงเนาะหรือว่า Best Actress in a Leading Role เนี่ยก็สาขานี้คือแบบ
ำค่ะ
เขาเรียกว่าเข้มข้นทุกปีเนาะ
ใช่ค่ะ
ปีนี้ก็มีซินเทียเอริโวที่ใน Wicked นะครับมี กาลาโซเฟียกาสกงในเอมิเลียเพเรสมีไมกี้เมดิสัน Anora มีเดมี่มอร์ The Substance แล้วก็เฟอร์นันดาตอเรส I'm Still Here ก็ จะบอกว่าถ้าเอาตัวบทบาทเนาะเอาตัวบทบาท พี่เชียร์ไมกี้เมดิสัน
เพิ่งได้รางวัลมาบาฟต้า
ในอดอเขาก็เล่นดีจริงๆเล่นดีจริงๆคือบทแบบเล่นเล่นเป็น
แล้วก็ ใช่
sex worker นี่คือแบบมันเล่นง่ายๆเนาะเล่นแบบ
อืม
ครับแล้วก็ดูเวลาเราดูไมกี้เวลาเขาดูเขาไปตามงานต่างๆอ่ะ ดูเขาเป็นคนเรียบร้อยนะ
อืม
เขาเป็นคนเรียบร้อยดูเป็นคนอ่อนน้อมแต่แบบว่าโอ้โหในหนังนี่คือแบบ มัน มาเล่นขนาดนี้ได้นี่คือต้อง skill การแสดงต้องดีจริงๆ
อืมทางฝั่งยุโรปให้ไปแล้วทางฮอลลีวูดว่าไงคะอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
ฮอลลีวูดก็ คือ พอเดมี่มัวร์เนี่ย ตอนดูหนังเนี่ยก็ว่าก็เดมี่มัวร์ก็เล่นดีแหละ ก็เล่นดีแหละแต่ไม่คิดว่าเอาจริงนะไม่คิดว่าจะมาไกลถึงขนาดนี้
อืมใช่ค่ะ
ก็พอเริ่มได้ Golden Globe มาได้Critic Choice มานี่มาได้ Screen Actors Guild Award อีกได้ SAG Award อีกก็ ตอนนี้คิดว่า
แล้วกรรมการเขาชุดเดียวกันป่ะพี่แซก
90% นะครับ
กรรมการ กับออสการ์
แต่ก่อนเนี้ยคือ SAG Award เนี่ยเขาเป็นนักแสดง
ใช่ค่ะ
โหวตกันอันนี้ตอนนี้เนี่ยมันจะมีเหลื่อมๆกันเพราะว่า SAG เนี่ยเขาไปรวมกับ AFTRA ซึ่งแบบไปรวมกับกลุ่มของคนจัดรายการวิทยุ ก็พอมาถึงออสการ์เนี่ยก็จะ
อืม
ไม่ใช่กลุ่มเดียวกันเหมือนแต่ก่อนละ
ใช่เพราะตอนแรกไม่คิดว่าเอ๊ะแล้วงี้เขาจะไปทางถึงออสการ์ไหมเพราะว่าแซกมาก็แบบความเหมือนเนี่ยจะมีความคล้ายมาก
ก็แต่จริงๆแล้วก็ถ้าเอาสถิติเนาะสถิติเนี่ยก็ คนที่ได้ SAG เนี่ยก็มักจะได้ออสการ์แต่ว่าอย่างปีที่แล้วที่ลิลลี่แกลสโตนได้ SAG จาก Killers of the Flower Moon
อ่าอันนั้น
ออสการ์
คนละคนกัน
ยังเป็น เอมมาสโตนไปอ่ะเนาะซึ่งแต่ว่าปีนี้เนี่ยคือพอเป็นเดมี่มัวร์เนี่ย คืออ่ะพี่ก็โตมายุค 80s เนาะ เห็นเดมี่มัวร์เล่นหนังมาแบบ โหแบบ มาแบบเห็นผ่านมาทุกยุคอ่ะแล้วก็พอเขามาถึงตรงนี้ได้อ่ะ เราก็เชียร์
อืม
ว่าคนที่มีสิทธิ์ลงคะแนนโหวตในฮอลลีวูดเนี่ย คือเห็นเดมี่มัวร์มาเนี่ย80 90 2000 2010 2020เนี่ย5 ทศวรรษ
ใช่
คือ
นานมาก
ที่ว่า แรงเชียร์ มาก
แต่ว่ากรรมการจะว่ายังไงคะ ก็รอลุ้นนะคะ
พี่ว่าเดมี่มัวร์ได้
ค่ะ
พี่ว่าไม่น่าพลิกคือ
อืม
ไม่น่าจะมีอาการแบบอ้าปากหวอกันเนาะแบบคือเดมี่มัวร์ได้เนี่ยโหมัน
ไป
มันเป็นแบบ moment ประวัติศาสตร์เหมือนกันของออสการ์แหละ
อืม จริง
ก็ได้แหละจาก The Substance
ก็ น่าแล้วน่าจะสูสีคู่คี่นะคะไมกี้กับเดมี่นะคะส่วนเฟอร์นันดาตอเรสแล้วก็ คาร่าสเปกาสกอน
คนนั้นโอเลสก็ ที่ว่าตอนนี้พี่อากาล่านี่ตัดไปเลยเพราะว่ามีดราม่าส่วนตัวแบบไปพวกเคยแบบไปคอมเมนต์อะไรเอาไว้ในโซเชียลมีเดียอะไรเงี้ยส่วนเฟอร์นันดาตอเรสเนี่ยคือ
ข่าวไม่ดีเยอะ อืม แย่เลย
กระแสตอนหลังเนี่ยคือเบาลงไปนิดนึงเพราะว่า
ค่ะ
ก็ส่วนหนึ่งอาจจะเป็นเพราะว่าเป็นนักแสดงต่างประเทศ นะก็ ถามว่า ซินเทีย เอริโวก็คือน่าจะเหมือนกับ อันเดราเกนเดรคือ รอ part two แล้วกัน
มา รอรอก่อนอะไรอย่างเงี้ยนะคะได้กันก็เดี๋ยวเรารอลุ้นว่าจะเป็นใคร
ว่า สูสีเปล่าพี่ไม่สูสีพี่ว่าเดมี่มัวร์นำอยู่หลายช่วงตัว
กับ น้องไมกี้ใช่ไหมคะ
แม็กกี้คือบอกว่า ต้องปั่นแรงมากถึงจะแบบขึ้นมาสูสีได้
ให้เดมี่ไปก่อนเดี๋ยวไมกี้มาทีหลังก็ได้มีหนังได้อีกหลายเรื่องต้องบอก
เดมี่มัวให้เดมี่มัวให้เดมี่มัวเหอะ
ต้องบอกกรรมการบอกนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยแล้วทีนี้
อยากทำเดมี่มัว
นักนำชายนำชายพี่นำชาย
พูด speech ก็มี
เจ้มจนมากน้องทีโมธีของหนู
เนาะ The Brutalist มีทิโมธีชาลาเม่ในA Complete Unknown มีโคแมนโดมิงโกซิงซิงมีเรฟไฟใน Conclave แล้วก็เซบาสเตียนสแตนใน
โอ้โห
The Apprentice เนาะก็ อันนี้เนี่ย คือถ้าถามว่า เป็นถ้าคุยกันเมื่อสักแบบสัปดาห์ที่แล้วเนาะก็คงบอกว่าเอเดนบอดี้ได้
เอเดรียน
เนี่ย
ใช่ แต่ตอนนี้
ว่ากันแซกอวอร์ดเนี่ย
ทิโมธีก็น่าจะมีสิทธิ์นะ
ให้ทิโมธีให้ซึ่งพอดีมันก็มีข่าวออกมาว่าใน The Brutalist เนี่ยใช้ AI เนี่ยทำสำเนียงให้กับ ตัว Adrien Brody ที่ว่า อาจจะมีนักแสดงบางส่วนหรือคนในวงการบางส่วนที่ คิดว่าไม่น่าใช้ AI มาทำแบบนี้เพราะว่า โหแบบคนแบบนักแสดงสมัยก่อนเขาต้องฝึกฝนอะไรกันขนาดไหนเนาะกว่าจะแบบหัดสำเนียงได้นี่แล้วแบบเดี๋ยวนี้คืออ้าวยูมาใช้
ใช่
AI แบบมันง่ายเกินไปหรือเปล่าอะไรเงี้ยอ่ะ
อืม
เป็นไปได้แต่ว่า คือ พี่ดู The Brutalist แล้ว คิดว่า Adrien Brody เนี่ยคือแบบเนี่ยมันคือหนังที่เป็นเขาเป็นเกือบจะเป็น one man show เลย แล้วก็ทำได้ดีมากๆคือถ้า Adrien Brody จะได้ออสการ์ตัวที่2กับหนังเรื่องนี้ ก็ สมศักดิ์ศรีพี่ว่า
อืม
ทิโมธีชลาเม่พี่ว่าก็ เชียร์แต่ว่าให้รออีกนิดนึงก็ได้ให้เอเดนบอดี้ตัวที่ 2
ไม่เป็นไรนะ น้องคงเลือกหนังได้อีกเยอะอะทิโมธีแบบค่อนข้างเลือกหนังได้ดีมาก
ก็ โหยังถือว่ายังเด็กมาก
ใช่
คือถ้าทิโมธีได้เนี่ยก็คือทำสถิติชนะเอเดนบอดี้ตอนที่ได้รางวัลจาก
เนี่ยที่อายุน้อยสุดใช่ไหมแต่ห่างห่างเดือนห่างเดือน
The Favourite เลยเนาะ นี่ห่างเดือนกันคือแบบเราก็
ห่างเดือน
คือ คิดว่าน่าจะเป็นเอเดรียนโบรดี้นะแต่ว่าก็ถ้าเป็นออกมาเป็นทิโมธีจริงๆเนี่ยก็ ไม่แปลกใจแล้วก็พี่ว่าน่าจะเป็นประเด็นกันอยู่เลยว่าต่อไปเนี่ยการใช้เอา AI มาช่วยนักแสดงเนี่ยน่าจะ ต้องมันคิดกันแล้วแหละว่ามันสมควรหรือเปล่าอะไร
ใช่เพราะว่าแบบอย่างทิโมธีเขาก็ร้องเพลงเอง
ของเอ
อืมใช่แล้วเขาก็
ฟังในซาวแท็กใครไป
หลายๆอย่าง
stream ฟังซาวแท็กใน Spotify ได้ร้องดีมาก
นายก็น้ำก็เพิ่งเปิดไป ทิโมธีแล้วก็เพลงอย่างตอนที่เขาเล่นเป็นวิลลี่วองกาอย่างเงี้ยเขาร้องเองเต้นเองแบบน้ำว่าเก่งอ่ะ เด็กคนนี้เนาะมาที่ Best Directing บ้างพี่
ผู้กำกับการแสดงใช่ไหมก็มีชอนเบเกอร์นอร่ามีเบรดี้คอเบ
ค่ะ
The Brutalist มีเจมส์แมงโก Complete Unknown มี Jacques Audiard เอมิเลียเปเรสแล้วก็มีคอราลีฟาชา ของ The Substance ก็ พี่ว่าอันเนี้ยนำโด่งมาเลยนะ คือชอนเบเกอร์
อืม
นอร่า ถึงเบรดี้คอเบเนี่ยจะได้ลูกโลกทองคำแต่ว่า ตอนหลังเนี่ยท้ายๆมาเนี่ยโค้งท้ายๆเนี่ยชอนเบเกอร์แบบกวาดรางวัลแทบจะทุกสถาบันเลย
อืม
แล้วก็ พี่ว่าคนในวงการ คือคิดว่าน่าจะแบบให้ชอนเบเกอร์ได้รางวัลใหญ่ได้แล้วอ่ะ สำหรับหนังเรื่องนี้
ชอนเบเกอร์ก็ ทีนี้ผู้กำกับเนี่ยจะเหมือน หนังยอดเยี่ยมไหมคะเพราะว่าบางปีก็จะเหมือนบางปีก็จะไม่เหมือนนี่อย่างลาลาแลนที่นะเพิ่งเปิดไปจำได้นะพี่เนาะแม่
ปีนี้ ปีนี้พี่ว่าเหมือนปีนี้พี่ว่าเหมือนนะ
จดหมายพี่ซอง อ่ะตอนนี้จดหมายจะเหมือนซองใช่ไหมคะเดี๋ยวไม่จะได้ไม่ผิดซอง
ปีนี้พี่ว่าเหมือนปีนี้คือ ตอนแรกก็อ่ะเดี๋ยวเรามาที่หนังกันเลยนะเพราะผู้กำกับนี่พี่ขอ
ใช่เพราะผู้กำกับเราก็จิ้มไปละเนาะ
จิ้มไปแล้วเป็น วันเกอร์หนัง Anora The Brutalist A Complete Unknown Conclave Dune Part 2 Emilia Perez I'm Still Here Nickel Boys The Substance Wicked เอาจริงๆแล้วเนี่ย พี่ว่าตัดเรื่องที่ผู้กำกับไม่ได้เข้าชิงไปเลย
อืมเพราะว่าจริงๆคือมันก็หลายปีนะที่ผู้กำกับได้แล้วก็หนังได้แต่ว่าอาจจะมีบางปีเท่านั้น
ใช่คือตัดไปเลยตัดคนคือคนที่คนผู้กำกับไม่ได้เข้าชิงเนี่ย ตัดไปเลยคิดว่าไม่น่าจะเป็นคนชนะได้ในส่วนของเป็น
อืม
Best Picture เนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยพอมาดู Best Picture เนี่ย เอมิเลียเพเรสที่ตัดไปเรื่องแรกเลยเพราะว่า
ข่าวไม่ดี
มันขาวเยอะแล้วก็ตัวหนังเองเนี่ยก็ไฮตอนที่ได้เข้าชิงมันแรงจริงแต่ว่าก็เสียงวิจารณ์ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ก็อันนี้ก็รอดูเพราะว่าตัว Netflix ในเมืองไทยก็คือยังไม่ได้เอามาลงเนาะเราก็รอดูอยู่
ใช่เขา ลงของเขาเหรอเขาไม่มาลงของเรา
ใช่ใช่นี่ ส่วน The Substance เนี่ยคิดว่า ไม่น่าจะได้แน่ๆ Best Picture เพราะว่าด้วยตัว genre ของหนังเนี่ยที่เป็นhorror film เนี่ยมันน้อยแล้วก็ตัวหนังเองก็ยังไม่ได้ถึงขนาดนั้นนะคือเป็นหนังที่ชอบแต่ว่ายังไม่ถึงขนาด Best Picture ของออสการ์ ส่วนThe Brutalist A Complete Unknown กับ A Complete Unknown เนี่ยก็ที่ว่ากลาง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 เหมือนกับแบบ จะสุดละแต่ว่ายังไม่ได้สุดในปีนี้อะไรเงี้ยเนาะเนี่ยปีนี้มาเจอของแข็งด้วยถ้าเป็นในปีที่หนังอ่อนๆเนี่ย A Complete Unknown เนี่ยอาจจะแบบมา win ส่วน The Brutalist เนี่ย ดูหนังแล้ว แบบพี่ว่าทั้ง Anora กับ The Brutalist เนี่ยได้ดูทั้งคู่ พี่ชอบในความกลมกล่อมของ Anora มากกว่า ทั้งที่ The Brutalist เนี่ยเป็นหนังที่เข้าทางออสการ์มากกว่า คือมาถึงเนี่ยปะยี่ห้อออสการ์ไว้เลยว่า เป็นออสการ์นอมินีออสการ์ Best Picture แต่ว่า ดันชอบ Anora มากกว่า เพราะฉะนั้นพี่คิดว่า Anora เนี่ยจะได้ Best Picture ในปีนี้
อืมก็พี่เชียร์ทั้งผู้กำกับแล้วก็ว่าน่าจะมาพร้อมกันเดี๋ยวจดหมายเขาจะได้ไม่ผิดซองอีกเวลาประกาศถ้ามาพร้อมกันแบบนี้
น่าจะมาพร้อมกัน อ่า ไม่ผิดซองไม่ผิดซองไม่มีแบ่งไม่มีแบ่ง
เหมือนตอนลาลาแลนด์
ไม่ไม่ไม่
เอ้ยอะไรเงี้ยนะแต่ว่าก็มันก็แล้วแต่ปีเพราะว่าบางปีก็เหมือนกันบางปีก็ไม่เหมือนกันปีนี้พี่แชมป์ฟันธงว่าเหมือนก็ต้องมาลุ้นแต่ว่าจริงๆ
อ่ะ
The Brutalist ก็เขาก็ มาแรงอันนี้แหละสองนะว่าสองเรื่องนี้แหละคู่ขี้อ่ะเราก็ไม่รู้หรอกนะเราไม่รู้ใจกรรมการ
เข้ามาแรง ใช่แต่คือแบบ แต่คือแบบ จริงๆจริงๆแล้วเนี่ยถ้าสมมติว่ายังไม่ได้ดู The Brutalist นะพี่จะเชียร์ The Brutalist เพราะว่ามันเป็นหนังที่เข้าทางออสการ์มากกว่า ว่าพอได้ดูแล้วเรารู้สึกว่า Anora เนี่ยมันกลมกล่อมมากกว่า
อื
กลมกล่อมมากกว่าแบบว่า
ม
perfect มากกว่า
โอเคเลยค่ะ งั้นเดี๋ยวเราก็ต้องรอลุ้นนะคะว่าวันเช้าวันจันทร์ที่เราจะเริ่มดูเนี่ยพี่แชมป์ดูตั้งแต่พรมแดงแน่นอนเชื่อ
อ่า
แล้วก็เดี๋ยวรอไปตั้งแต่ประกาศผลเนี่ยจนจบเนี่ยตั้งจนถึงช่วงกลางวันเนี่ยจะเป็นใครที่ได้ไปนะคะ ดังนั้นพี่แชมป์บอกว่าฟันธงอนอร่าพอดีเลยค่ะพี่เดี๋ยวนะมีเพลงจากภาพยนตร์เรื่องอนอร่ามาหลังจากที่คุยกับพี่แชมป์ตรงนี้นะคะ
อ่า
น่ะก็เลยเดี๋ยวเปิดให้ฟังกันวันนี้ขอบคุณพี่แชมป์มากๆเลยนะคะ ไว้มีโอกาสเรามาคุยกันเรื่องภาพยนตร์กันอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ตายแล้วอย่าลืมดูมารอดูลิซ่าโชว์กันนะวันจันทร์
ใช่เราต้องมาดูต้องมาเชียร์เป็นกำลังใจให้เป็นคนไทยอีกหนึ่งคนนะคะที่ได้ไป ร่วมโชว์ในเวทีระดับโลก
ก็ถือว่า ถือว่าเป็นออสการ์ครั้งสำคัญของนักดูหนัง คนไทยเหมือนกันเนาะ
ใช่ อย่างน้อยเราก็มีลิซ่านะคะถึงหนังเราจะไม่ได้ชิงก็ตาม นะคะ
ใช่ ก็วันนี้ขอบคุณลูกน้ำมากขอบคุณ
ได้
Smooth FM มากนะครับ
ค่ะขอบคุณพี่แชมป์มากๆเลยนะคะเดี๋ยวไว้มีโอกาสได้มาคุยกันใหม่นะคะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ